สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกคนนะคะ พบกับพิมพ์ดาวอีกแล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ สวัสดีวันอาทิตย์ วันที่ทุกๆคนกำลังพักผ่อน แต่วันนี้เรามีส่งมอบรถกันค่ะที่ เอ็ม จี ลำลูกกานะคะ ที่เดิมที่พิมพ์อยู่ประจำเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ส่งมอบรถกันไป น่าจะเห็นคลิปรีวิวรถกันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า เอ็ม จี สี่ ที่มาพร้อมชุดแต่งของออฟฟิศคันนี้ค่ะ ด้านหลังพิมพ์ก็จะเป็นคุณครูพี่บอยที่ได้ให้เกียรติออกคลิปพิมพ์ไปนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วไลฟ์สดที่แล้วนะคะกำลังสาธิตการใช้งานรถอยู่นี่เดี๋ยวขอ pan มาให้เห็นครูพี่บอยนิดนึงนี่นะคะ สนุกสนานคึกคักค่ะคุณครูพี่บอยนะคะกำลังอธิบายการใช้งานรถอย่างละเอียดนะคะ ให้ลูกค้าของพิมพ์ดาวฟังอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไม่รบกวนคุณพี่บอยแต่ว่าให้ชมบรรยากาศกันก่อนสักนิดนึงนะคะ ว่ากำลังอธิบายการใช้งานรถอยู่ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของลูกค้าเนี่ยมาทดลองการใช้ วี ทู แอล นะคะก็คือปลั๊ก วี ทู แอล เป็นการจ่ายระบบไฟของเจ้ารถคันนี้นะคะ เราสามารถใช้ปลั๊กไฟจากรถคันนี้เป็นปลั๊กไฟให้เราได้เลยนะคะ ลูกค้ากำลังทดสอบระบบการใช้งานอยู่ ซึ่งนี่ค่ะด้านหลังกำลังวุ่นวายกันอยู่นิดนึงอ่า เดินช้าๆสิสาว <laughs> อ่านี่นะคะ ลูกค้าก็กำลังทดสอบการใช้งานอยู่โดยคุณครูพี่บอยนะคะ เจ้าเดิมเจ้าเก่าของเรานั่นเองนี่โอเคค่ะ อ่านี่ค่ะ วี ทู แอล นะคะ ที่เรานำเสนอมากเลยลูกค้าบอกว่าใช้งานได้จริงนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ พี่อมคะเขาเรียกว่าอะไรนะหัวแบบนี้ วี ทู แอล ธรรมดาพี่พี่อมซื้อที่ไหนคะเดี๋ยวนิดนึงค่ะพี่อมซื้อที่ไหน Shopee ค่ะ Shopee ใช้งานได้จริงนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะอ่าประมาณเท่าไหร่คะพี่โอม
ประมาณเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ คุณลูกค้าโอเค ขอบคุณพี่อมมากค่ะ คืนค่ะ มาทางพาให้ดูพามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะ พอหอมปากหอมคอรบกวนเซลล์เซลล์ท่านอื่นมาถ่ายรูปให้ถ่ายกล้องไลฟ์สดให้นะคะ ครั้งนี้ก็ยังไงสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจซื้อรถเจ้า เอ็ม จี สี่ ซึ่งเดือนนี้ฮอตมากๆเลยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ติดต่อพิมพ์ดาวมาได้เลย หรือติดต่อเซลล์ท่านอื่นๆบนโชว์รูมนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งล้อแม็กประตูท้ายไฟฟ้าหรือของแถมอื่นๆเซลล์ที่นี่จัดให้ได้ทุกท่านค่ะ แต่ว่าติดต่อหาพิมพ์ดาวก่อนนะอย่าเพิ่งติดต่อหาติดต่อหาคนอื่นนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปเต็มสำหรับรีวิวรถคันนี้เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไม่รบกวนการส่งมอบลูกค้าเพราะว่าเสร็จแล้ว <laughs> เราต้องไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สาวรถเมล์ค่อยๆนั่งนะ